และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้โรยผงวิเศษ ทั้ง 5 ประการลงไปผสมในครกต่างๆ เช่นเดียวกับการสร้าง
พระพุทธปฏิมา ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนเป็นตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราควรบูชา สะสม และบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพ รุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัวครับ วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษสุดอีกวันหนึ่ง ที่ผมได้นำพระสมเด็จ พิมพ์ปรกโพ บางขุนพรหมมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ส่องได้พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ในหนังสือตรียัมปวาย หน้า 160 กล่าวถึงการสร้างสมเด็จบางขุนพรหมไว้ว่า ได้บันทึกจากคำสัมภาษณ์ของพระธรรมถาวร เกี่ยวกับการสร้างพระสมเด็จบางขุนพรหมไว้ว่า หลังจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต ได้สร้างพระสมเด็จที่วัดระฆังได้ 4 ปี ประมาณพุทธศักราช 2413 เสมียนตราด้วง ผู้ปฏิสังขรณ์วัดใหม่อมตรสวัดใหม่บางขุนพรหมได้มาอาราธนาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ เป็นการพิเศษ เพื่อสร้างพระอีกรุ่นหนึ่งเพื่อบรรจุไว้ในพระเจดีย์ประธานณอารามแห่งนั้น ท่านเจ้าพระคุณก็ได้ลงมือสร้างพระสมเด็จของท่านให้ตามประสงค์ โดยการสร้างจากแม่พิมพ์เดียวกับสมเด็จวัดระฆัง พระอาจารย์ขวัญได้เล่าว่าท่านได้ฟังมาจากพระธรรมถาวรโดยตรงว่า ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต ได้ทำพิธีสร้างที่วัดอินทรวิหาร และท่านเจ้าพระคุณได้รับอาราธนาให้แสดงธรรมเทศนาในวันนั้นด้วย ทั้งได้มีการทำบุญถวายเพลพระที่เข้าพิธีทำการโขลกเนื้อและทำต่อหน้าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้โรยผงวิเศษ ทั้ง 5 ประการลงไปผสมในครกต่างๆ เช่นเดียวกับการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังทุกประการ พุทธาคมกรรมวิธีในการสร้างผงวิเศษนะครับ ในหนังสือตรียัมปวายกล่าวว่าผงวิเศษ5ประการ ความพิสดารประณีต ทุกขบวนการ การสักการะ บูรพาจารย์ การเรียกสูตร ดินสอ ผงวิเศษ กรรมวิธี ผงวิเศษ มีผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตรีสิงเห การปลุกเสกด้วยความพิสดาร พระคาถาชินบัญชรคาถา พระคาถาชินบัญชร แปลคำร่าย สูตรทั้ง7ในพระชินบัญชรคาถา มีรัตนสูตร กรณียเมตตาสูตร องคุลิมานสูตรปริต ทัชกสูตร ขันธปริต โมทปริต อาณา ติยปริต นี่คือคาถาในการสร้างพระสมเด็จ ให้เป็นผงเป็นพระที่เข้มขลังและก็มีพุทธคุณอัดแน่น ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านได้เมตตา และสร้างบรรจุกรุไว้ ที่วัดบางขุนพรหม เรามาส่องพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ปรกโพ เนื้อวรรณะ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นสีออกไปทางก้านมะลินะครับ เป็นพระที่มีเนื้อแน่นหนึกนุ่ม นะครับ พิจารณา ค่อยๆศึกษาไปกันนะครับ ค่อยๆส่อง ค่อยๆดูไปนะครับ พระพักตร์ เป็นนูนตูมสวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้นะครับ พระองค์นี้นะครับ มีเส้นซุ้ม นะครับ ที่โค้งมนสวยงาม พิมพ์พระอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก แต่ก็มองเห็น สภาพของความเก่า ของอายุนะครับ ด้านหลัง ขององค์พระนะครับ หรือด้านบนนะครับ มองเห็นเป็นใบโพ แต่องค์นี้ ใบโพกิ่งโพจะไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่นะครับ เป็นใบโพ ทั้งซ้ายทั้งขวา มองเห็นเป็นใบโพ เป็นจุดๆนะครับ จะมองเห็นไม่ชัดมาก อาจจะเกิดจากการกดพิมพ์ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แต่เนื้อหามวลสารเก่านะครับ เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับ เป็นพิมพ์ปรกโพ เพื่อนๆดูความเก่าดูสภาพความเก่าของอายุนะครับ นี่ด้านหน้านะครับองค์นี้เป็นพระกรุเก่านะครับ การขุดกรุก็มีหลายครั้งนะครับ เปิดกรุอย่างเป็นทางการก็ปี 2500 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีการขุดมาแล้วประมาณ มีการตกมาแล้วนะครับ 2-3 ครั้งนะครับ และพระกรุแรกๆก็จะไม่ค่อยมีคราบกรุเท่าไหร่นะครับ อย่างองค์นี้นะครับผมมองว่าเป็นกรุเก่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆพิจารณา ส่องไปทีละนิดนะครับใบหูขององค์พระนะครับเป็นเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อีกฝั่งหนึ่งจะ ตรงลงมานะครับ แขนลำแขนนี่เป็นเส้น โค้งสวยงามมากครับเป็นแท่งสันสวยงาม นะครับ พิมพ์ก็มองเห็นนะครับเป็นพุทธศิลป์ ที่งดงาม เหมือน ลักษณะคล้ายๆกับพิมพ์เกศดอกบัวตูมนะครับ เพราะว่ามีเส้นแซมพระทิพย์รอง ทั้งสองชั้นเลยนะครับ เส้นฐานต่างๆก็งดงามเป็นแท่งสัน เป็นมิติ ลดหลั่นสวยงาม ลงมานะครับ ผมจะขยายให้เพื่อนๆพี่ๆดูทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ศึกษาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับตรงนี้ผมชอบนะครับเนี่ยจุดนี้ครับ นะครับวันณะ ขององค์นี้นะครับผมยังไม่เคยมีไว้ครอบครองเลยนะครับเพิ่งได้มานะฮะองค์นี้พระองค์นี้ ครับเพิ่งได้มาครอบครองเป็นพระ สีไปทางก้านมะลิเนี่ยครับออกไปเขียวก้านมะลิเลยนะครับ เนี่ยดูครับเส้น ซุ้มเส้น ต่างๆก็เห็นเป็นมิติ พระพักตร์องค์พระนี่สวยงามจริงๆครับมีความเก่า เห็นไหมครับผมขยายให้ดูสภาพของการเวลาครับ พระที่มีอายุนะครับเห็นไหมครับมีมวลสารมีเหมือนผงโรย ผงที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นว่ามีผงพุทธคุณต่างๆผงมงคลต่างๆผงวิเศษทั้ง5ชนิดครับมี ลอยอยู่จมอยู่บ้างแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์พระก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับองค์นี้เป็นพระที่มีความงามดูข้างหลังครับ ข้างหลังจะมีสิ่งที่บ่งบอกถึงความเก่าอีกอย่างหนึ่งคือคราบกรุนะครับ พระองค์นี้อาจจะหงายอยู่นะครับแล้วมีคราบกรุติด หงายหรือคว่ำนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ เราดูจากสภาพของคราบกรุที่ ฝังแน่นในเนื้อก็พอมี พอให้เห็น นะครับพอให้เห็นถึงสภาพของความเก่านะครับ พระอาจจะถูกล้างมานะครับเจ้าของพระได้มาก็คงจะล้างออกนะครับแต่ เราก็ยังเห็นเนื้อที่เป็นก้านมะลิเขียวก้านมะลิอยู่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆพิจารณาไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้บอกว่าแท้ 100% นะครับหรือ ฟันธงไปเลยว่าแท้แต่ผมจะฟันธงว่ามีความเก่านะครับ ศึกษาไปด้วยกันพิจารณา ไปทีละเล็กทีละน้อยทีละจุดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยสีน้ำตาล นี่คือคราบกรุนะครับที่ฝังแน่น นะครับ สวยงามนะครับพระองค์นี้เป็นพระที่ ผม ชอบเลยแหละครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบผมหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์กดให้กำลังใจกันนะครับแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับ เนี่ยคราบกรุ แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับด้านล่าง ของคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆแล้วก็ ฝากรบกวนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่านะครับ ผมก็ได้นำพระบางขุนพรหมบ้างเป็นพระกรุ หรือพระใหม่นะครับผมก็นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ พาท่านไปเที่ยวตามวัดวาอารามสถานที่ต่างๆนะครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีความงามดูมุมข้างนะครับ ก็มีความสวยงามมีความพิเศษ นะครับเป็นพิมพ์ทรงที่มีมิตินะครับดูการตัดขอบข้าง มองเห็นมวลสารไหมครับเห็น หลุมเห็น รูที่เป็นโพรงเข้าไปเห็นไหมฮะ เป็นโพรงเข้าไปสวยงามเลยนะครับ เป็นความพิเศษนะครับเป็นความ งดงามของพิมพ์ทรงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆพี่ๆนี่คือ พระพิมพ์ปรกโพบางขุนพรหมครับ นี่ครับค่อยๆพิจารณาไปตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นความงาม เห็นเนื้อหามวลสารนะครับการตัดด้วยของมีคมเห็นไหมครับเนี่ยผมค่อยๆ ขยายให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับ ครูบาอาจารย์ได้ชมนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังด้านบนนะครับ ดูทุกมิตินะครับ ท่านบอกว่าการศึกษาพระสมเด็จนะครับก็ศึกษา ทีละจุดทีละตำแหน่ง มองทุกมิติทุกมุมเลยนะครับ ความเก่าเนื้อที่เน่าหลุดไปนะครับเห็นชัดเลยนะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยด้วยอายุผ่านกาลเวลานะครับเนื้อเน่า เนื้อหลุดเป็นธรรมชาติเลยนะครับ การตัดจากของมีคม บางท่านเรียกว่าการสับตอกนะครับใช้ไม้ไผ่ที่มีความคมตัดนะครับ เนื้อที่มีความสุกหนึกนุ่มนะครับมองแล้วนะครับ เป็นเนื้อที่มี ความพิเศษเพื่อนพี่ๆที่มีพระแบบนี้เนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็นำมาขึ้นคอได้เลยนะครับ แบบไม่ต้องอายใคร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ